สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 6 นะครับสำหรับงานต่อเติมชั้นลอยนะครับ บ้านคุณเฉลิมนะครับ ก็ตอนนี้นะครับด้านหลังผมนะครับก็เป็น ชั้นลอยนะครับโครง cold form steel นะครับ ซึ่งเราก็ตั้งเสาเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ติดตั้งแผ่น smart board หนา 18 มิลเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยว เราวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ 7 เนี่ยเราจะมากั้นผนังแล้วนะครับ กั้นผนังนะครับแล้วก็ ทำห้องกั้นห้องข้างบนนะครับเสร็จแล้วก็ด้านหลังด้านหน้าเนี่ยเราก็จะกั้นห้องนะครับพรุ่งนี้ก็แผ่นแซนด์วิชมานะครับก็เป็นวันที่7นะวันนี้วันที่ 6 นะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าผลงานเป็นไงบ้างตอนนี้ แล้วตอนนี้นะครับก็ ตัวฐานเสานะครับเราก็เชื่อมตัว stiffener เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทาสี เรียบร้อยนะครับ นี่เป็นเหล็ก High Strength ครับ High Tensile นะครับ ตัวนี้ตัวโครงหลักนะครับของเราก็ใช้ตัว 450 15 เหมือนกันนะครับประกบคู่กันนะครับตัวนี้จะเป็นรอยต่อ แล้วก็ตัวซอยกลางเนี่ยนะครับ60 เซนนะครับครึ่งหนึ่ง แล้วก็ยึดด้วยสกรูนะครับ เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ โครงสร้างเหล็ก เป็นเหล็กเบานะครับยึดด้วยน็อตทั้งหมดนะครับ ยึดด้วยน็อตทั้งหมด นี่นะครับก็มีการ ติดตั้งเพจนะครับแล้วก็ยึดด้วยน็อตไม่มีงานเชื่อมนะครับ แล้วก็ทนทานนะครับตัวโครงเหล็กนี้เป็นกัลวาไนซ์ มาจากโรงงานเลยนะครับ เราก็เป็นเหล็ก High Strength โอเคนะครับสำหรับวันที่ 6 นะครับก็ โครงสร้างชั้น 2 ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ